สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นกกี้มาสวนลำไยที่ฟลอริดานะคะ นกกี้จะมาเก็บลำไย นี่ ที่ตัด ถัง แล้วก็ลำไย เห็นไหมเพื่อนๆ นี่นะคะมาถึงสวนเขาก็ยังไม่มีค่ะ มีมีออกลูกแค่แบบสองแถวอะไรแบบนี้ค่ะ อุ๊ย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 ซอยนี้ซอยนี้ ซอยนี้ซอยนี้ เมื่อกี้เดินมาสี่ซอย โล่งโจ้งค่ะ เดี๋ยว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 โอ้ย โอ้ย นี่ ซอยนี้ซอยนี้ อ่านี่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  ดีใจจังเลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเก็บลำไย แล้วได้มาเก็บที่ฟลอริดาค่ะเพื่อนๆ อืม เพื่อนๆนกกี้จะบอกว่า รู้ไหมว่า ไอ้สวนเนี้ยมันอยู่ใกล้กับบ้านเก่าของนกกี้เลยนะ แต่นกกี้ไม่เคยมาเลยอ่ะ โอ๊ย มดกัด โอ๊ย โอ๊ย นกกี้ไปอยู่รูรูไหนมา ทำไมไม่เคยมาสวนนี้ทั้งๆที่อยู่ใกล้บ้านเก่า โอ๊ย มด โอ๊ย เดี๋ยวนกกี้จะเก็บ แล้วไปฝากเพื่อนฝรั่งด้วยนะคะ เขาก็ไม่ค่อยรู้จักกันนะคะจ้ะหวานอ่ะ เอาขาตั้งกล้องมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนกกี้จะให้ดูว่าทำไมถ้าสูงๆแบบนี้ค่ะ นกกี้เดินนะคันตลอดเวลาเลยเนี่ย โอ้ย แล้วมันใหญ่มาก คะ มันสูง แล้วนกกี้เตี้ยย่ามก็เลยจะเท่าเข่านกกี้แล้วค่ะ นี่นะคะ โอ้ย นี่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  โอ้ย นี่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  โอ้ย คัน นี่นะคะ นี่ คันมากเลยเพื่อนๆ เอ๋ย เราก็ต้องหาเนาะ เพราะว่าบางพวงก็เล็ก บางพวงก็ใหญ่อะค่ะ ก็ต้องทีมด้วย ว่าแต่ละต้นมันหวาน เหมือนกันไหม นกกี้ก็ไม่รู้หรอกนะว่า เขาเก็บกันยังไง แต่นกกี้ลองชิมของแต่ละต้นนะมันก็หวานไม่เท่ากันนะคะ อืมขอโทษ โอ้ย อือหือ เราก็กินไปให้อิ่มก่อนเนาะ อือหือ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนกกี้อิ่ม นกกี้ก็จะเริ่ม เก็บแล้วนะคะ เพราะตอนที่เก็บอ่ะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงให้เห็นนะคะ แล้วทั้งสวนมีนกกี้คนเดียวเนี่ย เขาเพิ่งเปิดให้เข้าได้เมื่อวานนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่สอง นกกี้เห็นตัวเองแค่คนเดียวเนี่ยค่ะ โอ้ยคันไปหมดเลยอะ ดูเหงื่อนกกี้นะ ดูเหงื่อนกกี้นะ โอ้ย ร้อนมากอะ เราก็ถ่ายลำบากเพราะว่า ตอนเก็บก็ถ่ายไม่ได้ แล้วก็ตอนถืออย่างเงี้ย ก็มีมือถือข้างนึง แล้วก็ถังอีก นี่นะคะ มันก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ น่าจะอีกสักสองอาทิตย์มา น่าจะดีขึ้นไหมคะ หรือสักหนึ่งอาทิตย์ไหมคะ นี่ นี่นะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาเก็บแบบเยอะมาก เก็บไปฝากเพื่อนๆ เก็บสักสี่ห้ากระป๋องอะไรแบบนี้นะคะ คือ มัน มันยังไม่สุกดีอะค่ะ นกกี้ก็เลยเก็บไปแค่ประมาณกระป๋องครึ่งเองนะคะ ไว้แบบไป ให้เพื่อนๆชิมนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้คืนนี้นกกี้ว่าจะไปดำน้ำจับ lobster นะคะ จับกุ้งมังกร ก็เอาไปแบบให้เพื่อนได้ลองชิม ตอนแรกว่าจะไปฝากเขาสักคนละพาวพาวพาวเลยนะ แต่ว่า มันยังไม่สุกอ่ะ มันยังไม่ดีเลยอะค่ะ เอาไปฝากกลัวว่า แบบเขาจะชิมของไม่อร่อยเนาะ อยากให้เพื่อนๆฝรั่งอ่ะ ได้ชิมแบบอร่อยอร่อยแล้วเขาติดใจอะไรแบบนี้ค่ะ แบบว่าถ้าเกิดฝรั่งกินอะไรที่เป็นผลไม้ไทยผลไม้เอเชีย แล้วเขาแบบชื่นชอบอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกภูมิใจ ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาอะไรไปให้เขาชิมอ่ะ แล้วแบบเอ้ย ไม่อร่อยเลยอะไรแบบเนี้ย ก็ จะแบบ แอบเขินๆเนาะ โอ้ยร้อนมากค่ะ เดี๋ยวนกกี้เดินไปเอาถังที่นกกี้ เอ่อ เก็บลำไยก่อนนะคะ แล้วก็ไปชั่ง หนึ่งพาวสามดอลลาร์ก็หนึ่งพาวประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
Right in here.
นี่นะคะ เมื่อกี้ก็พยายามจะเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะ โอ้ย ไม่รู้จะเก็บยังไงค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ คือนกกี้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม พาวนะคะ แล้วนกกี้เอาเงินสดมาไม่พอ ขาดไปอีก สิบสอง ดอลลาร์ เจ้าของสวนน่ารักมาก เขาบอกโอเคไม่เป็นไรถ้าอยู่มาคราวหน้าเนี่ย ให้เอามาให้เขาก็ได้ ทำไมเขาใจดีแบบนี้เจ้าของสวนเป็นคนเวียดนามนะคะ แล้วก็นกกี้ไม่กล้าถ่ายเขาอะเพราะว่าเราเราไม่ได้ขออนุญาตก่อน แต่แบบว่าเขาน่ารักมากเลยเพื่อนๆ เฮ้ย นี่นะคะ เขาก็จะมีกล่องให้เราแบบนี้นะคะ ไปละไปละ ร้อนมากไปละไปละ แล้ววันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันของนกกี้นะคะ กลับบ้านนอนสลบเลยค่ะ ก็ได้ลำไยมาให้เพื่อนๆชิม แล้วตัวเองก็ได้ประสบการณ์ในการไปเก็บลำไยครั้งแรกของชีวิต และสวนลำไยที่อเมริกาด้วยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนกกี้ค่ะ บ๊ายบาย